จอพี่น้องได้หลายอยได้พี่น้องเนตงมืกี้หูดนะลงไป ตอนนี้ต้องควายนันแมงกินนูนสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดทุกทานที่ที่ตามพับสมมาพบมาพบกันเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้มาขุดแมงกินนูนมื้อน่ะพี่น้องเอ้ยขุดแมง ดีนูนหรือว่าถ้าภาษาบ้านค่อยเอิ้นแมงเข้าโคล,ลักเลนช่องเท่าคือเก่าพี่น้องเลยนี่มากับสารัตนาเพื่อนนี่กกาบตะ,ะยสดีอุปกรณ์ถือมากะถือข้องมาพี่น้องเลยนี่พอง,องกระตา,าแล้วก็อันนี้ชุกน้ำถือน้ำมาดื่มพร้อมนะคุ้มแล้วป่ะนะโอ้คุ้มไหวตื่นๆหนาะ cứ nâng mến mùa ừ. Hiện cái tôm lắm ừ. Đi, đây tôi nâng lập nó coi chặt này Tôi nâng <laughs> Hù mần chạm tầm tôn máy này nói nè nà, phía nó ตัวต้นไม้น้อยตัวชำนี้ก้อยชำอยางนี่แหละประมาณนี้แหละหรือว่าต้ตๆๆๆๆนให่่ๆสียิ่ๆ่นี่ก็มีอยู่นี่มันจะบองเงาไม้ลูกไปแล้วนี่ฮูมันนะฮูนี่ก็น้ำงมานี่หลายฮูอยู่นะ Điều phút đúng con phi nông ơi มันอยู่นี่นเลยวะอูหียละนี่จับว้ายเรียบร้อยนะพี่น้องนะยึดตนะเอาเลยอันนี้สโฉนจะเจอได้

เลกมองดกูกตื่นฉลามไม่จะตื่นแม่งนี่นะแม่งินน่นกหกวะฮะเอาตง้ง นี่สตัวอีสตัวได้สตัวนี่สตัวนะ เจอนะพี่อนวะถึงเจอนิ่องมด้วยเดียว อกองไม้กองนี่สองหูหูตีนหูไม่หูตีนหูเก่าเดี๋ยวคนบหูไม้นี่ะ ไม่รู้เหเห็นโอ๊ยตัวน้อยตัวน้อยนึงนี่นะนี่ชัองโตนี่ตัวที่สอง บ่บ่กไ็ได้ก่กได้ก็ไดนี่อจิโร่กะได้จิโร่กะได้ขุดเม่งจีนูนแล้วก็เม่งจีป้อมกับขุดนำนะพี่น้องนะจิโร่จิโรกับขุดนำ ิหลอรือว่่าจีีป้มนะนะแต่ว่าจีลอนี่มันจะมันจะเป็นคุยได้นี่เป็นคุยอย่างนี้นะพี่น้องนะนี่คุยอย่างนี้แต่แมงแมงจีนูนี่จะเป็นหูเข้าไปเลยหูบ้องก้งไม้แต่ว่าจีลอนี่มันมันจะควัดคุยแบบนี้แต่ว่ามันมีเห็ดคุยตามก้งไม้ได้ตาขี้ดินอย่นี้เลยนะเดี๋ยวคดมันก่อน นลกอลิวินยเลยนี่จิปโปมนี่มันจะเลิกกว่นเมงจีนู่นนะนจนอยู่ชุดแหน่ง ลายอีนู่นก็ได้นี่นติ่มตรงซื่อนบิโรนอันนี้ได้ได้บิดโรนอืม ลา,ลายพี่น้องเอ้ยที่ว่าลาย,ลายอยู่รอบนี้ฮักเลยหมานละแต่น,นี้ก็เมาเทินแล้วพี่น้องเอ้ยมาเทินก็นจะได้เทาะเซ่ก,กระถังนี่นะเทาะให้พี่น้องเบิง่งแต่ถังนี่ก็นี่เอาน้ำเชื่อนี่นะนี่มีน้ำได้ย่ามันบินไปพี่น้องเอ้ยมันบินเทไแม่งอะไรเลยดีเถาะบ้งาบงก่อน อยู่คองนี่โอ้ไตยังไม่เซี่ยวะอ๋อเอาไปท่านไงแม่นบินอะไรนั่นไหมอย่างนี้อย่างไรอยู่ชะลาวชะลาวถ้าเรามีเชื่อน้ำ ถ้าหอมบปเชื่อน้ำนี่มันมันจะบินไปนะพี่น้องนะบินจะได้ไม่งนี้นะินจะแซวลี่ดินโดนเข็มจุเจะานกนกเอาเชื่อนน้ำนี่มันนอกแล้วพี่น้องเอ้เดี๋ยวบันนี้สีเด็ดปีมันอกก่อนนะนี่นล้างล้างก่อน ล้างครางคักๆก่อนพี่น้องเลยล้างแล้วเราก็เอาปีกมาเนาะนี่นะตัวเชียนตัวับตัวับตัวเลยับไปอเป็นตัวเอาเลยตัวเลยที่เสียนะันมันเอดอะมันเตะแล้วก็อิเฮ้าแล้วก็อีกเป็นตัวเอาปะ ล้างแล้วแล้วก็เอาสีได้เด็ดปีมเนาะเด็ดตีมนมเนาะนะพี่น้องนะนี่ประมาณนี้นะปีมันก็ะเนาะนี่นี่ประมาณนี้จิปโปมอมเฮานีใช่นี่จิปโอมนี่ขี้มันหลายจิปโอม จีปอมจีปอมหรือจิโล่เตละบอนเตละท้องทิ้นกาน่าจะห้องมีคือเดียวได้คืออันอยู่เองจันเอินจีนายบอมันจีนายเอินจิงลีดจีนายเอินจิงลีดอ่ะตรงนี้อันนี้ปิดเอาเบิร์ดปีมัน่ะ บลงตัวกับขี้กับลายบลงตัวกับลงตัวกับ่มีขี้นะอาจจะมีบมีกันมีขี้ขี้มันก็ออกดนี่แสดงว่าบ่มีตัวนี้ประมาณนี้นะพี่น้องนะเอาปีพี่น้อเอาตีนมัน่น้อนแล้วก็ประมาณน,นี้นี่ถือว่าได้ลายอยู่นะรอบนี้นะนี่แมงขีนนูนใจเดียวก็ได้ลายเติบนี่ จิปโปมก็ลายโตอยู่ได้นี่แต่ว่าแมงอันนี้หลายกว่าแมงจีนูนแมงจีนูนในห้องชิบุไซครับอันเอาตีนเอะกับปิมันนี่น่ะนี่มุเท่ะเลได้แมงอันนี้อ๋อวันนี้มาตำมะกระเทียมวันนี้นะนี่กระเทียมก็ประมาณสี่งิ่มนะนี่สี่งิมงม่มห้างิ่มตำกันเลย ันหลังจากอันตำกระเทียมแล้วแล้วก็มีสิมาเอาเกลือไปนู่นเช่นตัวนี้ก่อนนี่ก็เอาเกลือลองก่อนนะพี่น้องเลยเรียบร้อยเกลือลองไปอ๋อประมาณนะพี่น้องนะคือลายยื่อบางเข้มเอ๋อ่งพื้นตัวนี้น น้อยแชบน้อยสชหลายเชหลายนะนี่คนฮอเดียวด้วยบ้าน,นี้หลายเติบี่น้อะเลยนี่อ๋อคางโมเลยพี่น้อ,องอเอ้เๆๆเบ้าน,นี้นี่หลังจากนั้นก็เอาน้ำมันลงไปบ้าน,น,นี้น้ำมันเอากระเทียมที่ตำแล้วลงไปนี่ นจะเทียมเฮาตัวนี้ใบใบมะกรูดหรือว่าใบมะขี้หูดภาบะกุยเป็นใบมะขี้หูดนะลงไฟอาตัวนี้ลงไฟบ้านีองเมงกินูน ได้เติบคุดอยู่ข้นคุดคุดอยู่พระอันนี้พระแค้มพายนี่ทางมากนี่ดิความผายขก็มากจิดแทบแล้วบันนี้เป็นยังไงบอ

สำหรับของกินมื่อนี้ก็มีแต่ชามีนนะพี่น้องนะโกเมงกินนุ่นกับแกงน้ำไม้นนะมามามาเซฟเซฟมาเดี๋ยวพี่น้องเนอะ้ย โคแมงอันนี้กับจานไม้เนี่เเ้าทาเลยคักเลยมาๆมาเจบเจบเดี๋ยวพี่น้องเ <c oughs> ้ิญเราบอกเอฟซีนะพอมแ่พี่น้องะม, <c oughs> ม,มาเดี๋ยวเอฟซีพี่น้องทุคกคนเขาก็แมงมันกระหนุใหญ่จะเป็นไม้ มจยโอ้โหวันี่้มนแลมันก็ลื้นมลนี่ลืองๆนี่ใครยมาละนี่ยอือ,อ,อืมตั้นีกนอะ้ขักหลายขัดรลาย แกง้ไม้แกงนไม้ก็แกง้นไม้ชีเฮดเพาะแต่ว่ามเรีดคลิปนะแกงน้นไม้นะผู้อื่นแกงกน้องไยแกตะววินนี่ ัไกไสกันกินตับนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ตรงนี้เรค่อยมีพักกลับแต่ตรงนี้นะวุ้เดินแปเดินเก้าพี่ลเวยพักหลายพัก,กับาเา้กงราอต้องเก้าไผยน้อยักแวนกะต้องบ่าย คอยกินนั่ก็เลืเเ่ยบุญกินข้าวกินน้ำกะอิ่มไปเทีมหอยแล้วพี่น้องเลยเนาะท่านกะคลิปนี้กะสีพักไว้ชั่งนี้เลยนะกะขอขอบใจทุกาทการติดตามชมภาคกดติดตามกดไลคไ์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อบรรยาเฮ็ดคลิปต่อไปพีน่น้องเลยเนาะอย่างรก็คลิปนี้กะ chút chốt cái này là ông, bye bye.